ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมมือใหม่หัดส่องนะครับในวันที่ 31 นะครับ ก็ คลิปนี้ ผมเอามายังไงดีนะครับ เอาเป็น คือพระชุดนี้เป็นพระชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับใหม่ทุกองค์เกือบทุกองค์เลยนะมีเก่าแค่ไม่กี่องค์นะครับ ก็ผมนั่งคิดมาทั้งคืนแล้วนะครับ ว่าขอเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC ก็แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ ขออนุญาตเปิดราคาแพงนิดนึงนะครับ ผมขอเอาเป็น ยังไงดี 2 แถม 1 องค์ละพัน ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC จะโอเคหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมให้พี่ๆ FC เลย เอาองค์ละพัน 2 องค์แถม 1 พี่ๆก็ลองไปบวกลบคูณหารกันเอาเอง โอเคไหมครับ วันนี้ เดี๋ยวยังไงดีนะครับ ก็ถ้าท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ติดตามใหม่ก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับ มือใหม่หัดส่องนะครับก็ผมพร้อม อาไลน์ตลอดเวลานะครับ ก็ขออนุญาตเปิดมาที่องค์แรกนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สามชาย อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าเงินยวงหรือว่าอาจจะไม่ใช่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เนื้อแบบนี้ ครับ ก็ไม่น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่เนื้อเงินแน่นอนนะครับ เป็น ผสมอะไรไม่รู้อะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ พอมีน้ำหนักแต่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับ ก็ชุดนี้มี ทีมงานที่ว่าเขาไปเหมามาก็ ที่เขาเป็นพวกกันก็แบ่งปันมาหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมขอพี่ๆ FC องค์ละแค่ 1,000 บาท เช่า 2 ผมแถม 1 โอเคไหมครับพี่ๆ FC นะครับ ผมว่าพี่ๆ FC น่าจะชอบนะ เพราะว่า พระชุดนี้ผมบอกเลยว่า สวยงามทั้งนั้นนะครับ สวยสดงดงามนะครับ เนี่ยเป็น พิมพ์แต่งชาวบ้านหรือว่าพิมพ์ในดาราอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่ผมขอปล่อยให้พี่ FC ในราคาเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุนผมได้มาไม่แรงนะครับ ผมก็ขอบวกไม่แรงเช่นกันนะครับโหถ้าเป็นเมื่อก่อนนะฟอร์มพาฟอร์มแบบนี้ผมพัน up แน่นอนนะครับ ผมบอกเลยพัน up แน่นอน แล้วก็เป็นพระชุดใหม่ด้วยที่สำคัญนะครับ ผมเอามาปล่อยในราคาแบบนี้นะครับ ถือว่าแบ่งปันพี่ๆ FC ที่สุดในโลกเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็มีโหมีพี่ๆ FC นะมาปิดพระไป 5-6 องค์นะครับ ผมอ่านชื่อสลิปดูโอ้โหเป็นพลตรีผมตกใจเลยนะ โห นี่องค์นี้ก็สวยเช่นกันนะครับ สามชาย นะครับ ก็ท่านใดดูและชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ โหเนื้อของท่านนี้แบบว่า เหลืองทองเลยนะฮะ เนี่ยถ้าพี่ FC ไปเดินตลาดนะเจอเนื้อหาแบบนี้นะในราคาที่แบบว่าเอามาให้ในหลักพันนะครับ2แถม1อีกต่างหากโอ้โห พี่ FC ท่วมมาผมบอกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าของเขาน่าจะล้างมาหรือเปล่านะครับแบบนี้ เพราะคราบอะไรแทบไม่อยู่เลยนะครับ นี่หลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ผมก็ขอไว้ที่หลักพันนะครับ นี่ 1,000 บาท นี่หล่อก้นไม่เดือดด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับอยู่ว่างๆนะครับพี่ๆ FC ไม่มีอะไรให้เสียเงินนะครับมาดูช่องผมได้เสียเงินแน่นอนนะครับผมบอกเลย นะถ้าผมส่งคลิปไปให้ใครดูก็ขออภัยด้วยนะครับว่าท่านจะต้อง ชอบและก็เสียเงินให้ผมแน่นอนนะครับ คลิปนี้แบ่งปันพี่ๆที่สุดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงดนตรีแถวๆบ้านจะได้ยินเข้ามาในมือถือผมหรือเปล่านะก็ถ่ายตอนเช้าเลยจริงๆผมคิดว่า ก็เมื่อวานบอกพี่ๆไปว่า จะสุดท้ายในสุดท้ายแล้วก็ วันนี้ไม่ใช่ในราคา300ไม่นับแล้วกันนะครับ นี่อันนี้หลวงพ่อเงิน ดูพิมพ์แล้วเขาเหมือนอะไรเอ่ยเหมือนวัดห้วยเข็นไหมหรือว่า อะไรดูหน้าเขาผม ไม่แน่ใจนะพี่ๆ FC นะครับเนี่ยหรืออาจจะเป็น พิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ดูแปลกดีนะครับ น่าจะพิมพ์ขี้ตาหรือเปล่าเนี่ยเพราะเป็นเห็นตะเข็บขอบข้างนี้สวยชัดเจนเลยนะครับ แต่ชุดนี้ที่เขาก็ไปเหมามาได้นี่แหละก็มี <coughs> พิมพ์ขี้ตาองค์เมื่อกี้นะครับ เหมามาได้ด้วยกัน องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น พิมพ์นิยมนะครับโอ้โห องค์นี้ผมบอกเลยว่า ทุนผม <laughs> ก็เกือบใกล้เคียงเท่าที่ปล่อยเช่าให้พี่ FC แล้วเนี่ย ได้มาแบบเนี้ยพี่ FC คิดเอาแล้วกันนะครับ ของเดิมๆเลย เนี่ยเนื้อเก่าๆอย่างเงี้ย โอ้โห นะครับ ถือว่า Exclusive จริงๆพี่ FC ที่ติดตามผมนะผมบอกเลยคลิปนี้ นะครับ นี่ถือว่า Exclusive นะแล้วก็ปล่อยแบบไม่ Expensive ด้วยโอ้โห เป็นไงล่ะครับนี่ศัพท์อังกฤษผม ต่อมาเป็น พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหนี่ไม่ใช่พญาเต่าเรือนธรรมดาเป็นพญาเต่าเรือนนะครับเพราะว่าใหญ่มากๆนะครับ องค์นี้ ผมเคยปล่อยได้ ปล่อยแบบว่าจริงจังตอนนั้นก็ 3-4 พัน นะครับได้มาพิมพ์แบบนี้ 3-4 พันไม่อยู่นะครับผมบอกแค่นี้แหละ โอ้โห เนี่ย พี่ FC คิดเอานะครับ ว่าพี่ FC พิเศษขนาดไหนที่ผมเอามาปล่อยเช่าให้ในราคาที่ไม่แรงนะครับผมบอกเลยว่าผมจะต้องเหนื่อยหาพระเยอะกว่าเดิมนะเพราะว่าเอามาให้พี่ FC ในราคาที่ไม่แรงแหละ นี่เตาหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งตัว นะครับ พิมพ์นี้ พี่ FC น่าจะเคยเห็นกันนะครับ เก่าอีกเช่นเคยเนี่ยผมตื่นมาตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยเพราะว่าพี่ FC ทักมาแต่เช้าเลยนะครับทำให้ผมแบบว่าอยากจะถ่ายภาพเลยจริงๆผมอยากจะเก็บไว้ถ่ายหลังปีใหม่นั่นแหละแต่ผมแบบอดใจไม่ไหวแล้วนะครับพี่ FC เรียกร้องมากันเยอะมากเลยทั้งที่ผมบอกว่าหยุดไปแล้วนะยังทักข้อความมาบอกว่าวันนี้ต้องโดนลงคลิปไหมนะครับโอ้โห อดใจไม่ไหวจริงๆนะครับพี่ FC เผื่อได้ค่าขนมนะครับไป กินขนมหวานปีใหม่นะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาโอ้โหเนื้อหาแบบนี้นะครับ 1,000 บาทพี่ FC หาได้ที่ไหนแถม2แถม1อีกโอ้โห สุดยอดนะครับเนื้อหาแบบนี้ เนี่ยดูผิวการหล่อนะครับ เก่าสวยงามแน่นอนนะครับ ก็ช่วงหลังมานะผมบอกตรงๆว่าทุกครั้งที่ลงคลิปมาผมไม่ค่อยได้พูดเยอะนะ เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไรแต่ช่วงหลังนี้มาพอได้ขายได้พอมีกำลังใจหน่อยก็ เหมือนได้พูดคุยเล่นกับพี่ FC ไปนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์นี้ก็ได้มาใหม่นะครับ การเดินหาพระนี่ใครๆก็อาจจะมองว่า เดินไปหยิบๆส่งๆนะไม่ใช่นะครับ แต่ละองค์นี้กว่าผมจะได้มานี่ผมต้อง นั่งยืนส่องนี่พิจารณานี่องค์หนึ่งหลัก หลายสิบวิ <laughs> หลักหลายนาทีนะหลักนาทีเลยนะครับ บางทีเจอแล้วก็อาจจะเดินผ่านนะเดินให้ครบแล้วก็วนจบมา กลับมาเอาของที่ตัวเองชอบนะครับ พระองค์นี้ไม่ใช่ว่าผมแบบว่าหยิบมาส่งๆนะเนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละองค์อะผมคิดว่าเหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะพี่ FC นะครับ พอได้มาก็ผมก็ต้องมาเสี่ยงอีกว่าพี่ FC จะชอบจะถูกใจหรือเปล่านะครับ นี่แหละอาชีพในการ ปล่อยของผม นะครับแบกต้นทุนแบกอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อยากให้พี่ FC นะครับมองให้ชอบนะครับชอบแล้วก็ถูกใจ นะครับทักผมมาได้เลยนะครับ ขอให้พี่ FC มองให้ชอบเท่านั้นพอนะครับ วันนี้ผมมีหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเยอะหน่อยนะผมไม่รู้พี่ FC ชอบพิมพ์ขี้ตามากกว่าพิมพ์นิยมนะครับผมว่า ไหนๆเขาก็ มีชุดทีมงานไปเหมามาได้แล้วผมควานแต่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามาหลายองค์เลยนะครับพิมพ์นิยมผมเอามาแค่ไม่กี่องค์เองนะครับ นี่นะครับ นี่ท่านใดไม่ชอบพวกองค์พิมพ์พวกนี้ก็พี่ FC เอาพิมพ์ขี้ตา2องค์เอาพิมพ์นิยมไปอีก1องค์ก็ได้นะครับแล้วแต่พี่ๆจะคัดสรรกันนะครับไม่ว่านะครับแต่ละองค์วันนี้ผมเอามาปล่อยให้แบบว่า ในราคาแบบเท่าเทียมกันนะครับคุ้มค่าราคาแน่นอนนะครับ ได้ไป พี่ FC ชอบแน่นอนนะครับเนื้อหาแบบนี้ รู้สึกว่าพิมพ์นี้ผมคิดว่าเป็นพิมพ์เดียวกับองค์ที่ว่าเป็นเนื้อขันลงหินนะใช่ไหมพี่ FC ช่วยผมดูนะครับเนี่ยผมว่าเป็นเนื้อเดียวกันเอ้ยเป็นพิมพ์เดียวกันแต่คนละเนื้อ นะครับ เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ ขอให้พี่ FC ดูกันให้ชอบให้ถูกใจแล้วกันนะครับ เรื่องราคาเราพูดคุยกันหลังไมค์ได้อยู่แล้วนะครับโหพระองค์นี้สวยมากนะครับพิมพ์สวยสวยงาม นี่อีกหนึ่งองค์นะครับพิมพ์นิยม โอ้โห เก่าลึกลับ นะครับ สายเก่าลึกลับนี้ต้อง ผมเลยนะครับผมชอบ <laughs> อาจจะหาเก่าเนี่ยหาเก่าๆแปลกๆมาให้พี่ซีดูนะครับ อยากรับชมองค์ไหนเพิ่มเติมนะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าปิดไปหลายองค์เหมือนกันนะครับองค์ที่อยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเหลือแต่องค์ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ นี่พระชุดใหม่ก็สวยงามนะครับถูกใจพี่ FC แน่นอน นี่ผมลงประชดพี่ FC นะนี่ผมเอามาให้องค์ละ600หรือ500เนี่ยพี่ FC แบบว่าไม่ถูกใจกัน ผมเอามาองค์ละพันแถม2แถม1นะครับหลวงพ่อไปเนื้อหาแบบนี้ ผมให้พี่ FC ในราคาที่หลุดแล้วพี่ FC ปล่อยพลาดกันเองนะครับ นี่มีหลายท่านบอกว่า นี่มันยังผมยังไม่ถูกใจนะไม่เป็นไรนะฮะผมเอามา ให้ FC ท่านอื่นนะเผื่อท่านใดสนใจนะเพราะว่าตอนที่ผมลงไปนะมีทักมาถามกันโทรมาถามกัน3คนเลยนะครับผมจำได้เลย ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ขออภัยนะพอดีมีน้ำมูกนะครับ มีเส้นสังวานด้วยนะครับ หล่อล่ำบึกเลยนะฮะหล่อสวยเลย เนื้อหาดีๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ก้นมีจานด้วยนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับก้นมีจานด้วยองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่ามีจานหรือเปล่า องค์นี้ไม่มีนะแต่องค์นี้มีนะครับ ถ้าท่านไหนชื่นชอบนะครับทักมาสอบถามได้ที่ไลน์มือใหม่52นะครับก็ที่ผมลง QR Code ไว้ให้นะครับ ต่อมาจะเป็น จอบนะครับ ที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจอบบางคลานหรือห้วยเขนนะครับ อาจจะเป็นบางคลานหรือเปล่าผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะครับแต่สภาพสึกแบบนี้ผมได้มา3เหรียญละเหรียญนี้เขาไปเหมามาได้อีกนะครับ อาจจะเป็นกู่เดียวกันนะครับผมคิดว่า การที่ผมเคยมาลง ผมขอปล่อยพี่ๆใน FC นะครับในราคา 1,000 บาท2แถม1นะครับทุกองค์ นี่โอ้โหจอบใหญ่ เนื้อหาแบบนี้นะครับ หนามากนะครับองค์นี้ ตักเลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับทักมาได้เลยที่ ไลน์ ผมไม่ได้ลงไว้เป็น ID Line ผมลงไว้เป็นสแกน QR Code จะได้กดไม่พลาดกันนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ โอ้โหนี่ก็ขอพูดแบบเงียบๆแล้วกันนะครับองค์นี้ แหม เก่าสวยนะครับ ขออภัยพี่ FC นะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็ เก่าสวยนะครับเนื้อหาดีนะครับ ท่านใดถูกใจนะ ต้องแย่งกันนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าถ้าไม่อยากพลาดต้องรีบแย่งกันนะครับผมส่งคลิปให้ดูแล้ววันนี้อาจจะแปลกๆหน่อย ถ่ายเช้าลงเช้าเลยนะครับ <laughs> ถ่ายเช้าลงเช้าเลยนะครับ นี่ องค์นี้ ก็เป็นตำหนิของพระหล่อโบราณนะครับ ก็ พระหล่อโบราณเขาจะไม่ได้สวยเหมือนกันทุกองค์นะครับก็จะมีตำหนิของแต่ละองค์ที่แตกต่างกันไปนะครับหล่อบล็อกเดียวกันหล่อเบ้าเดียวกันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกองค์เป๊ะ 100% นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนื้อหาพิมพ์ต้องถูกต้องนะครับ อาจจะมีแบบตำหนิเล็กน้อยนะครับจากการสึกหรอนะครับ ดูกันให้ชอบนะครับชอบถูกใจแล้วจัดไปนะครับ ถ้าผม ให้ดูช้าไปพี่ๆก็ลองกอคลิปเลื่อนเร็วๆนะครับ นี่อย่างองค์นี้ผมเคยได้มาเป็นในส่วนของพิมพ์ขี้ตานะครับวันนี้ผมได้มาเป็นในส่วนของน่าจะเป็น พิมพ์นิยมนะครับ นี่ เป็นลงรักปิดทองนะครับ เก่าแน่นอนนะครับ ผมเคยปล่อยไปในกลุ่ม ใน Facebook นะครับปล่อยไปหลากหลายพันนะครับผม ปล่อยไปในหลากหลายพันเลยนะครับ ก็เป็นสภาพผิวเดิมๆนะครับที่ได้มาจริงๆก็อาจจะมีรอยแตกนิดนึงนะครับเพราะว่า ก็ดูจาก ร่องรอยกรอบนะครับของ ลักนะครับ พี่ FC บอกว่าผมมือไม่นิ่งนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวองค์ไหนนี่ข้างล่าง อันนี้เขาเป็นผมไม่รู้นะว่าเป็นแบบว่า เป็นเขาทำขึ้นมาใหม่หรือยังไงนะครับ เหมือนเป็นพวกเนื้อ ดินหรือเนื้ออะไรเนื้อผงหรืออะไรนะครับเนี่ยน่าจะเนื้อผงเนื้อสำเร็จอะไรนี่แหละนะครับ เนี่ยดูอยู่ในแบบว่า เนื้อผงเบาๆเลยนะครับเห็นแปลกดีอะ องค์นี้ผมขอปล่อยพี่ๆ FC ในราคาเท่าไหร่ดีนะครับ เอาเท่ากันละกัน 1,000 แถมนะครับ นี่สมเด็จชุดข้างล่าง ผมก็ปล่อยเอาเท่ากันแล้วกันนะครับ จริงๆก็ถ้าสนใจเท่าไหร่ก็ลองพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับ ได้มาแบบแปลกๆดีนะครับ ได้มาแบบแปลกๆ ก็ขอปล่อยพี่ๆในราคาแบบแปลกๆแล้วกันนะครับ ทักมาได้นะครับชื่นชอบตรงไหนอยากได้เท่าไหร่ต่อรองราคามาเนี่ยข้างล่างผมเปิดองค์ละพันหมดเลยเนี่ยผมเปิดองค์ละพันส่วนพี่ๆชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะครับ ต่อรองราคาได้ทุกองค์นะครับชุดข้างล่างเนี่ย เห็นแล้วแปลกๆดีนะครับ เอาหยิบติดมือมาเผื่อพี่ๆ FC มีท่านใดชอบนะครับ เผื่อท่านใดชอบ นี่เมื่อกี้น่าจะ อันนี้วัดเกตหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูเนื้อหาแล้วชอบดีนะครับไม่ใช่เนื้อปูนปลาสเตอร์กดผมก็ดีใจแล้วนะครับเป็น เนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อดีนะครับ ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์แน่นอนนะครับ <laughs> อีก2องค์สุดท้ายนะอันนี้พิมพ์ใหญ่ละครั้งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพลิกหลังให้ดูเดี๋ยวพี่ๆ FC ชอบแน่เลยนะครับ ฟับฟับเอาด้านข้างก่อน ฟับด้านหลังนี่โอ้โหผมไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรของเขานะครับเนี่ย รอยกุเนี่ยแสดงว่าอันนี้เขาน่าจะบอกถึงกุได้มั้งเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นกุ อะไรนะอีกกุหนึ่งอะผมจำไม่ได้ว่าข้างหลังแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นกุ สมเด็จ สมเด็จอะไรนะผมก็นึกชื่อไม่ออกนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ นี่องค์สุดท้ายนะก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะที่ยังติดตามรับชมกันจนถึงตอนนี้นะครับทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็พุ่งไปถึง 1,700 คนแล้วนะครับ700 กว่าคนแล้ว นะครับขอให้พี่ๆ FC ดูพระเครื่องกันให้ชอบนะดูกันให้จบในตาเดียวของตัวเองนะครับอย่าให้คนอื่นมาตัดสินพระเรานะครับจงชอบพระเครื่องในที่พี่ๆ FC ชอบตัดสินมองในสายตาของตัวเองนะครับกับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ